วิธีการจองที่พักโรงแรมกับแอป Agoda กับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพื่อรับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับคูปอง หกร้อย บาท เพื่อเป็นส่วนลดร้านอาหารอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการจะเป็นอย่างไรและมีเทคนิคอย่างไร ให้มีการจองประสบผลสำเร็จนะครับ คลิปนี้เราไปทำพร้อมกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำท่านผู้ชมถึงการจองที่พักโรงแรมนะครับ กับแอป Agoda กับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการจองนะครับผม ซึ่งวิธีการจองนั้นไม่ยากเลยครับ เพียงแต่มีเทคนิคเล็กน้อย การจองถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับ โอเคท่านผู้ชม แอปที่สำคัญที่ต้องใช้ก็คือแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็แอป Agoda นะครับซึ่งปัจจุบันท่านต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราเที่ยวด้วยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เราเที่ยวด้วยกันนะครับ สักครู่นะฮะ เป็นเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันนะครับ โอเค เว็บไซต์นี้ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับประชาชนนี่นะครับผมซึ่งก็ต้องลงทะเบียนเที่ยวกับลงทะเบียนเครื่องเครื่องบินนะครับ ตอนนี้เราลงทะเบียนท่องเที่ยวให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วทำการยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังให้แล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเบอร์ที่เป๋าตังนี้ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์เดียวกันกับแอป Agoda นะครับ และเลขประชาชนเดียวกันด้วยนะครับ ถึงจะประสบผลสำเร็จในการจองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ต้องเข้าไปที่ G Wallet นะครับ โอเค แบบนี้นะครับนี่ก็คือของผมพร้อมแล้วนะครับสำหรับ G Wallet ตอนนี้ก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไปนะครับ แล้วก็แอป G Wallet ที่พร้อมแล้ว ซึ่งผมก็เติมเงินเข้าไปแล้ว สามร้อย บาท เติมเงินผ่าน G Wallet ก็ได้นะครับ ผมมีคลิปแนะนำที่ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับการเติมเงินเข้าไปที่ G Wallet นะครับ โอเค ถ้าแอปเป๋าตังพร้อมแล้ว มีเลขประชาชน แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับแอปเป๋าตังถูกต้องแล้วนะครับ อันดับต่อไปก็คือการจองโรงแรมครับ โอเค ไปที่แอป Agoda นะครับซึ่งในการสมัครแอป Agoda ครั้งแรกนะครับ ท่านก็ต้องใช้ชื่อของท่านที่เป็นภาษาอังกฤษถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์เดียวกันกับที่ลงทะเบียนที่แอปเป๋าตังด้วยนะครับ โอเค ในการใช้ครั้งแรกนะครับ ไปกันเลยครับ กดที่คลิกรับส่วนลดนะครับ เมื่อเขาแอป Agoda ได้แล้วนะครับ รับส่วนลด โอเค แล้วก็กรอกเลขประชาชนสี่หลักสุดท้ายนะครับ ของท่านเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวผมกรอกของผมเลยนะครับโอเค แป๊บนึงนะครับ เมื่อท่านกรอกเลขประชาชนของท่านแล้วสี่หลักแล้วนะครับก็กดคลิกเพื่อใช้สิทธิ์นะครับ รอสักครู่นะครับจากนั้นนะครับก็จะขอต้อนรับเข้าสู่โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับก็กดจองเลยครับผม กดจองเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคก็ค้นหาที่พักต่อได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็คลิกค้นหานะครับโรงแรมที่เราต้องการไปนะครับแนะนำให้ค้นหาโรงแรมก่อนที่เราต้องการไปมิฉะนั้นนะครับการค้นหาจะยากนิดนึงนะครับเช่นผมกดที่กรุงเทพนะครับก็ต้องเป็นโรงแรมอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับต่างจังหวัดไม่ใช่จังหวัดในทะเบียนบ้านของตัวเองนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้คลิกต่อไปเลยครับ โอเค กดดูราคานะครับ โรงแรมก็จะขึ้นมาท่านผู้ชมนี่ อย่างโรงแรมสี่สิบแปดวิวก็เหลือสามสี่สาม ใกล้ๆกับสนามสนามบินดอนเมืองนะครับเลื่อนลงมานะครับท่านผู้ชม นี่ก็สามารถคลิกเข้าไปดูนะครับแล้วก็เลือกดูนะครับว่าต้องการห้องพักนี้หรือไม่อยู่ไกลไหมนะครับดูได้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่นี้ผมมีโรงแรมในใจแล้วครับที่ผมจะต้องไปพักนะครับ ก็คือเกลอเซ็นทรัลประตูน้ำดูวันที่เช็คอินดีๆนะครับผมไปวันเสาร์ที่ยี่สิบสองแล้วก็เช็คเอาท์ อาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะครับซึ่งต้องมีการจองล่วงหน้าสามวันนะครับไม่ใช่ว่าไปถึงวันนี้แล้วจองวันนี้ไม่ได้นะครับต้องมีการจองล่วงหน้าสามวันนะครับผม โอเคผมก็จะดูราคาเลยครับ อ้าวไม่มีห้องว่างนะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอที่พักที่ถูกใจแล้วนะครับก็คือเป็นที่กรุงเทพเนาะใกล้วัดอรุณนะครับใกล้สะพานพระปกเกล้านะครับผมเลือกโรงแรมนี้เลยนะครับ อ่าตอนนี้โรงแรมนี้โอเคนะครับมี ห้องพักนะครับเดี๋ยวผมเลือกดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเลือกที่พักได้นะครับ ที่สำคัญนะครับต้องเช็ควันเช็คเอาท์เออเช็คอินให้ดีนะครับวันเช็คอินเช็คเอาท์ให้ถูกต้องนะครับแล้ว ที่สำคัญสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการกรอกเลขประชาชนสี่หลักสุดท้ายตรงนี้นะครับ กับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับที่อยู่ในแอป Agoda เบอร์โทรศัพท์นี้ต้องตรงกับแอปเป๋าตังของเราเท่านั้นนะครับและเลขประชาชนสี่หลักสุดท้ายของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอกรอกเลขประชาชนสี่หลักสุดท้ายก่อนนะครับ โอเคเลขประชาชนสี่หลักสุดท้ายถูกต้องนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ที่ ลงทะเบียนอยู่ในระบบนั้นถูกต้องนะครับ ในแอป Agoda ตรงกับแอปเป๋าตังนะครับโอเคต้องตรงกับแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับผมโอเคจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ มีคำขอพิเศษด้วยนะครับผมเตียงขนาดใหญ่นะครับปลอดบุหรี่เลื่อนลงมานะครับการชำระเงินนะครับ ระบบนี้แนะนำให้ใช้ ตัว Banking นะครับผมแนะนำ Internet Banking เท่านั้นนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็คือการจอง การชำระเงินนะครับผมใช้ธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็คลิกตัวนี้การจองทั้งหมดผ่าน Agoda ภายใต้โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมเลื่อนขวาไปแล้วนะครับ หากเลื่อนขวาไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเป็นการยืนยันการจองแล้วนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการชำระเงินต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการจองเลยนะครับ เลื่อนขวาปุ๊บ โอเคจะเข้าระบบการตรวจสอบชำระเงินนะครับผมใช้ของธนาคารกรุงเทพนะครับก็ต้องกรอกข้อมูลเข้าไปเป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับทั้ง username และ password นะครับผมรวมถึงธนาคารอื่นด้วยนะครับก็ต้องกรอก username password เช่นเดียวกันเป็นของธนาคารของเราเองนะครับเดี๋ยวผมขอกรอกข้อมูลก่อนนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปได้แล้วนะครับก็กดนะครับ การจ่ายเงินนะครับผมโอเคก็กด next ได้เลยครับ ยอดผมอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทนะครับสี่ร้อยสิบสองบาทห้าสิบตังค์นะครับ โอเค จะมี โอ ที พี เข้ามานะครับ สอง สอง ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก กด confirm ได้เลยครับ โอเคจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยสิบสองบาทห้าสิบตังค์นะครับ Log off and go back to the pay payee นะครับเว็บไซต์นะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ capture หน้าจอไว้หน่อย โอเค Return ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อยไม่ตอบนะครับแบบสอบถามนะครับ <laughs> การจองเสร็จสมบูรณ์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ การจองเสร็จสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็คือ มีค่าห้องอยู่ที่หกร้อยสี่บาทนะครับมีส่วนลดจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทภาษีค่าธรรมเนียมแปดสิบสองบาทรวมราคาสี่ร้อยสิบสองบาทห้าสิบตังค์นะครับผมโอเค เดี๋ยว เพิ่มในปฏิทินนิดนึงนะครับ ย้อนกลับหน้าหลักนะครับส่วนของแอป Agoda นะ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค การจองของเราก็เรียบร้อยนะครับ ได้รับการยืนยันแล้วนะครับ Agoda แจ้งมานะครับผม โอเค เราจ่ายเงินแล้วเนาะ แล้วก็ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยตัวนี้ ส่วน แอปเป๋าตังนะครับท่านผู้ชม แอปเป๋าตังนั้นต้องขึ้นนะครับ สักครู่นะครับ แอปเป๋าตังต้องขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะครับ เข้าที่ G Wallet นะครับ โอเค คลิกตัวนี้สีส้มนะครับ โอเค ขึ้นแล้วครับผม พอถึงวันที่เช็คอินนะครับ ก็ไปถึงโรงแรมนะครับ ตอนนี้โรงแรมของผมขึ้นแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่เช็คเอาท์วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้โรงแรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คลิกดูได้ เวลาเช็คเช็คอินก็โชว์บาร์โค้ดตัวนี้นะครับ ให้โรงแรม โรงแรมก็จะทำการสแกนบาร์โค้ดตัวนี้ว่าเรามาเช็คอินจริง แล้วคูปองก็จะเข้ามาที่ อ่าในส่วนของที่พักตรงนี้นะครับ ก็จะมีคูปองขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวพอถึงเวลาที่พักจริงนะครับ ผมก็จะให้ บาร์โค้ดตัวนี้ให้โรงแรมเป็นคนสแกนให้นะครับ แล้วผมก็จะได้คูปองส่วนลด หกร้อย บาท เป็นคูปองส่วนลดนะครับ ไม่ใช่คูปองฟรี หกร้อย นะครับ ก็คือทางเราไปทานอาหาร หนึ่งร้อย บาท ก็จะได้ลด สี่สิบ บาทประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องต้องเติมเงินเข้าไปนะครับ ที่ผมเติมเข้าไปเพื่อใช้จ่ายนะครับผม เพื่อใช้จ่ายกับร้านค้าที่เรา ดำเนินการนะครับ ไปไปใช้บริการนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการจองโรงแรมนะครับ แบบละเอียดนะครับ กับกับผม Mainy Channel นะครับ เป็นการจองครั้งที่สองของผมนะครับผม โอเคหากมีข้อสงสัยยังไงก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะมาตอบนะครับ ตามความเข้าใจแล้วก็ความถูกต้องของข้อมูลนะครับท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆสิ่งดีวิธีการต่างๆ มามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ